เฮ้ยสวัสดีฉันชื่อ Melon สวัสดีฉันชื่อ Melon นายกวนตีนฉันเหรอ ฉันไม่ได้กวนตีนนายต่างหาก นายกวนตีนใช่ไหม ใช่ไหม ไอ้มาต่อยกูทำไมเนี่ยอี กูถามดีๆว่ามึงกวนตีนกูใช่ไหม เปล่า สงสัยมึงต้องเจอพลังกูแล้วแหละ พลังอะไรเยอะ เยอะ จ้า แต่แค่นี้มันยังน้อยไป เอออันหัวแตกแม่งเลย อาจารย์กูหลังหักตาย น่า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 จัก เชี่ยแล้วเนี่ย นี่อัดตูดมัน มันโดนอะไรกูอะ อี ไป มันมานี่นี่เลย เดี๋ยว ไม่อะไรเหมือนกำลังจะมาตีกู รถเมล์แล้วจ้า ตีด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 อะไรมันชุดตึกวะตีดตีดตีดไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้า แม่หลับไปเองช่วยเวลา เออไม่ เออ รถเมล์จะมาอะไรตอนนี้